การบันทึกรายการค้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สิบสาม มกราคม จ่ายค่าอบรมโปรแกรมบัญชี ให้กับบริษัทนาวาจำกัด เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทำการหักภาษี ณ ที่จ่ายตามมาตรา สามสิบเอ็ด หักภาษีในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ เราก็เข้าไปที่ระบบซื้อและจัดซื้อสินค้านะคะ เข้าไปที่ Workflow เลยค่ะ แล้วก็เลือก Invoice บริการนะคะ เลือก สองจุดหนึ่ง ค่ะ ซื้อสดค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน วงเล็บบิลเงินสดบริการ สาขา ศูนย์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  สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าบริการเงินสดนะคะ แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ ตรงช่องเลขที่ไม่ต้องใส่นะคะ เรามาใส่ตรงเลขที่อ้างอิงค่ะ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนวันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ สิบสาม ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ผู้ขายรหัสนะคะ กดจุด แล้วก็โอเค แล้วก็ Enter นะคะ แล้วก็เลือก บริษัทนาวาจำกัด รหัสผู้จำหน่าย เอส ศูนย์สี่ ค่ะ แล้วก็กดเลือกเลยค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างยอดหนี้ขณะนี้เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ แล้วก็มาช่องสินค้า ช่องรายการสินค้าด้านล่างนะคะ ไปตรงช่อง T ค่ะ ให้กดจุดนะคะ แล้วก็เลือก สาม ค่ะ บริการค่ะ แล้วก็เลือกเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตรงช่องชื่อสินค้า ชุดสินค้านะคะ ให้กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ ทางผู้จัดทำนะคะ ได้พิมพ์ข้อมูลไว้แล้วนะคะ แล้วเราจะมาดูค่ะ ว่าพิมพ์ตรงไหนบ้างนะคะ เราก็จะเป็นพิมพ์หน้าแรกนะคะ รหัสเป็น จี ห้า นะคะ ชื่อสินค้าค่ะ ค่าอบรมโปรแกรมบัญชีนะคะ เราก็จะมาตรงกลุ่มสินค้านะคะ ทางผู้จัดทำก็ได้จัดทำไว้แล้วนะคะ เราก็กด กดจุดค่ะ แล้วก็ Enter ค่ะ นี่นะคะ ให้เลือก ศูนย์สอง ค่าบริการนะคะ ทางผู้จัดทำนะคะได้ พิมพ์มาแล้วนะคะ แล้วก็เข้าจะเข้าไปดูค่ะ ตรง ตรงรหัส ค่าบริการนะคะ ตรงรหัสให้พิมพ์ ศูนย์สอง นะคะ ชื่อ ค่าบริการค่ะ แล้วก็กดเซฟเลยค่ะ แล้วก็เลือก ศูนย์สอง ค่าบริการค่ะ แล้วเราก็ไปหน้าที่สองนะคะ หน่วยนับมาตรฐานนะคะ ให้กดจุด Enter ค่ะ ทางผู้จัดทำนะคะ ได้พิมพ์มาแล้วนะคะ เราจะเข้าไปดูนะคะว่าให้พิมพ์ตรงไหนบ้าง แล้วก็ ตรงรหัสนะคะ ให้พิมพ์ ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อหน่วยนับเป็นครั้งค่ะ แล้วก็บันทึกค่ะ แล้วเราก็เลือกครั้งค่ะ แล้วก็ บันทึก เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ แล้วก็ yes ค่ะ แล้วก็กดเลือกเลยค่ะ ตรงจำนวนนะคะ ให้กดหนึ่งค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับให้กดโอเคเลยค่ะ แล้วก็มาตรงราคานะคะ ให้ พิมพ์ค่ะ หนึ่งหมื่น ค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างระบุสินค้า ราคาสินค้า และอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ให้กดโอเคเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาแก้ไขตรงบันทึกภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Y ค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนตรง เลข เปลี่ยนตรงเลขที่นะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ เป็น สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ มาตรง เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ ให้กดจุดแล้วก็ แล้วก็ ให้เลือกหนึ่งค่ะ หักหน้าที่จ่ายค่ะ แล้วก็ หักหน้าที่จ่ายตามมาตรานะคะ ให้กดจุดค่ะ แล้วก็เลือกหนึ่งค่ะ มาตราสามสิบค่ะ แล้วเราก็มาตรงประเภทเงินได้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ค่าจ้างอบรมโปรแกรมค่ะ มาตรงอัตราภาษีนะคะ ให้พิมพ์ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกอีกครั้งค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ เงินสดเดบิต หนึ่งหมื่น บาท ภาษีซื้อเดบิต เจ็ดร้อย บาท เงินสด หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทเครดิตนะคะ ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายเครดิต สามร้อย บาทค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ กด No ค่ะ แล้วก็เสร็จรายการนี้ค่ะ